ยิงเข้าไปยิงมันเข้าไปยิงเข้าไปรัวๆห้ามหยุดห้ามหยุดยิงเข้าไปยิงเข้าไปพอก่อนพอก่อนแน่จริงก็ตามฉันมาให้ได้สิ ฉันคิดว่าจะเดทฉันได้ เจอกันนะ รับสอบจะจะตามมันไปให้เร็วที่สุดเอ้ย นี่อยู่ๆก็ตัวฉันโมโห ก็ตัวฉันโมโหเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันนะเว้ย ปูวิท ได้ ฉันเริ่มเสื่อมอดทนไปกับแกแล้วนะ ถ้าไม่ตายฉัน มันไม่ได้เป็นเล่นๆนะเว้ย ฉันอะไรเลยนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ได้แกเจอปืนฉัน อันนี้ ยากที่ มันก็แค่ฟันฉันนะ ส่วนแก ฉันยกโทษให้นะ แกไม่รอดออกไปเลยไป ส่วนฉัน ก็ต้องเช็คแพ็คนี้ นี่ ติดตัวเข้าไป ฮ่าฮ่าอาช่วยด้วย ฟิว ติง เฮ้ย ไม่หยุดนานแล้วก็ฉันว่าช่าง แต่ดีนะ ที่ยังมาถึงที่นี่ทันกับเวลานะ ฉัน ฉันคิดหนักเลยว่า ตามฉันมาแล้วกันนะ TV Woman ตาม Camerawoman ไป โธ่ไม่รอฉันเลยเนาะ แล้วทำไมเครื่องมันเป็นไรวะ รอฉันด้วย แกกลัวฉันเหรอ เออ อืม อ้อ ถึง จำไว้ เชีย และสุดท้าย อ้อ ตาฉัน อ๋อ แก เออเออ อ่าเดินไปก่อนสองเพชรวันนี้อาจจะรอเราอยู่ ก็รีบเดินไปสี่ทีเจ็ดบิ๊กทีวีแมนทำไมเราไม่ใส่กวนวับ ฉันจะไม่ยอมให้สองเพชรพนี้ ผ่านสกิบิดี้ออกไปให้ได้ จีแมน เตรียมตัวนะ ฉันรอ ถ่ายทัดอยู่ รีบจัดการพวกมันให้หมด อย่าให้พวกมันเหลือไป สิ่งที่พวกมันเคยทำกับฉันไว้ มันฆ่าฉันตาย ฉัน ไม่น่าไปบอกสารภาพได้กับมันเลย TV Woman ขั้นจับได้แล้วเอามาให้ฉันด้วย ฉันไม่ได้จัดการทำอะไรหรอกนะ แต่ฉันนะ เดี๋ยวก็ได้รู้ แต่นายเตรียมตัวไว้ ด็อกเตอร์สกิบิดี้ทอยเล็ต ว่าไงครับท่านบ่าวคาเมรา แกต้องไปฆ่าไอ้คิริโตะ มันแย่งทุกความสุขสิ่งทุกอย่างของฉันไป แกต้องฆ่ามันให้ตายถ้ามันไม่ตาย แกอย่าหวังว่าแกจะได้กลายเป็น แกอย่าหวังว่าแกจะได้เป็นหัวหน้าใหญ่ แกจะต้องตายอย่างเดียว คันแกจัดการเจ้าคิริโตะไม่ได้ เข้าใจไหม ฟิวมาถึงแล้ว มาถึงอย่างเร็วเลยแฮะ ก็นั่นแหละมันมาถึงแล้วมันก็ต้องอยู่เฉยๆไหมล่ะ แต่ฉันคิดว่าประตูนั้นมันควรเข้าไปนะ เข้าไปดีไหม ฉันคิดว่าเราไปเข้าอีกประตูฝั่งหนึ่งไหม คาเมล่าบูแมนเอาจริงเหรอ เอาจริงสิ ขั้นมาจอดเปิดจอทีวีแล้ว แล้วแล้วพอมาจะจุดแล้วก็เปิดประตูเข้าไปกันใช้ร่างที่มันซ้อนไว้ เออ เอาเหมือนที่คาเมล่าบูแมนบอกจริงๆไหมทีวีบูแมน แต่ยังไงเธอก็ยังเป็น แต่ยังไงเธอก็ยังเป็นหัวหน้าอยู่นะทีวีบูแมนนั่นสิ ได้ มาแล้วสามสาว ไปกัน ติดตามตอนที่สามสิบสอง พาตอนที่สามสิบสอง part สามสิบสอง part สอง